ถนัดพูดนะ ดูต้าโอเมื่อกี้
เขาว่าเขาว่าไงเขาว่าไง
เล่นหูเล่นตาด้วยต้องไปฝึกเรื่องหูเล่นตาของต้าอูด้วยนะ เออ
แล้วคือ
อ๋อ
เราต้องไม่ยอมแพ้NuNew
ให้ให้แบ่งทีมแล้วเริ่มชวนเริ่มชวนสมาชิกเข้าทีม
เรา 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 เดี๋ยวเราเราเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะหาจุดเด่นของเราได้
อ่า
ใช่แน่นอนทุกคนมีจุดเด่นในตัวเองเอ
ได้
เออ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 นะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพิธีกรทีมพิธีกรของเราด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับ
อ
พวกเขาจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความพิเศษครับ Thailand Music Countdown Presented by Pepsi นั่นเองครับ แต่วันนี้ขออนุญาตง่ายๆเลยครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเขาหน่อยนะครั
เย้เดี๋ยวในโอกาสนี้เราก็มาเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
บ เอ็ม ซี ของพวกเรา
จะเป็นช่วงถ่ายภาพของพวกเราค่ะ
อ่านะช็อตแรกนะครับ น้องๆถ่ายก่อนแน่ เอ็มซี
ได้เลย
ของเราถ่ายก่อนนะนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมขออนุญาตส่งเทียบเชิญนะครับ ไปยังศิลปิน แล้วก็ค่ายเพลงที่ให้เกียรติกับเราทุกทุกค่ายในวันนี้ครับ หลังจบงานตรงนี้เนี่ยนิดเดียวเนี่ยนะฮะผู้บริหารของเราจะขออนุญาตนะครับ ส่งเทียบเชิญทุกท่านมาถ่ายภาพกับผู้บริหารบนเวที ทีละค่ายทีละค่ายที่ให้เกียรติเราในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามีทีมจัดคิวให้นะครับเชิญทุกท่านถ่ายรูปด้วยกัน
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช็อตแรกของเราเป็นพิธีกรปรบมือให้ เอ็ม ซี ทั้ง สาม ท่านนะคะ
เย้มิเคล่านุนิวแล้วก็มาเบลนะฮะ
ตากล้อง ตรงกลางได้ไหมคะ เดี๋ยวขอยกมือได้เลยนะคะ กล้องไหนโอเค
ตรงไหนยังไม่ได้ยกนะครับ ตรงไหนยังไม่ได้ยกนะ
ช็อตต่อไปจะเป็นท่านผู้บริหารของเรานะคะ
อ่า
ได้ไหมคะ
เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยนะนะ
เรียบร้อยนะคะโอเคค่ะ ขออนุญาตช็อตต่อไปเลยนะคะช็อตที่ สอง ของเรา Welcome back on stage คุณไมเคิลจองค่ะ Chief Executive Officer บริษัท True ซี เจ Creation จำกัด ปรบมือให้กับคุณไมเคิลจองด้วยค่ะ
เริ่มต่อมาครับพี่หลิงของเราครับ คุณอารีอารีจิตเสถียรนะครับผมนะ Chief Executive Officer ครับ True ซี เจ Creations
และอีกหนึ่งท่านค่ะไม่ได้เลยพี่โอค่ะ ปรบมือต้อนรับนะคะคุณพัฒนีจริยธนาค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Exit สามหกห้า จำกัดนั่นเอง
นะครับอ่ะพิธีกรนะครับกับผู้บริหารหลักของเรานะครับผมนะฮะถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ
อันนี้เป็นช็อตที่ สอง ของเรานะคะเรียนเชิญตากล้องได้เลยค่ะ
ใช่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  อ่าเชิญนะครับพี่พี่ได้ไม่ได้ยก
กล้องกลางก่อนนะคะ
วิดีโอบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะวิดีโอเอาไหมเอากับเขาไหมฮะวิดีโอเอาไหมเอามีแล้วนะมีแล้วเอาโอเคครับวิดีโอครับทุกคนขยับได้นะครับผม
หนึ่งสองสาม
Let's go เย้เอาล่ะ
ด้านหลังนะคะ
ด้านหลังนะครับด้านหลังนะ เชิญนะครั
อาจจะรบกวนหลายช็อตนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้มีหลากหลายศิลปินมาร่วมกับเรานะคะ
ฮะ อ่า
แต่กล้องโอเคนะคะ ขออนุญาตอีกหนึ่งกล้องค่ะ
ยังครับยังอ่ายังนะฮะยังนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้น้องๆ เอ็ม ซี หลักของรายการจะให้สัมภาษณ์ที่หน้า backdrop ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในจะเป็นคิวการถ่ายภาพกับผู้บริหาร
ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตช็อตต่อมาเลยนะคะ
ครับ
ทั้งหมดยังอยู่บนเวทีกับเอมก่อนนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณอโรชากิติวิทยากุลค่ะ
ครับ
ผู้จัดการธุรกิจ แอล แอนด์ อี Beyond นะบริษัท Lighting and Equipment จำกัดมหาชนค่ะ ปรบมือด้วยนะคะ